สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ มาใส่เบ็ดอีกแล้ว ในนาไหม ข้างๆนาครับ แต่ว่าใส่ในคลองมันจะใส่ในคลองครับ แต่นี่เป็นบ่อบึงฮะ ข้างๆนา เหยื่อไส้เดือนครับ เบ็ดประมาณหกสิบห้าคัน เพิ่งจะเริ่มใส่ครับ มากับรองบีเหมือนเดิม <laughs> ใส่ครับ ใส่ปุ๊บ ใส่ปุ๊บ กินปั๊บ
มีตัวใหญ่มาด้วยนะ แต่ตัวเล็กกินไปก่อนแล้ว
ปลานิล ปลานิลเล่นแล้ว
โอ้มาถึงนี่เลย
มานะ
ถึงตรงรถเลย
ฮะ
เอาไง
หมดสิครับ <laughs> ก็ปล่อยแล้วมั้งครับครูบี
ทำเป็นเหยื่อไปเลย
ฮะ อย่าเลยมั้ง
<laughs> เดี๋ยวตัวใหญ่มากินนะเนี่ย แสดงว่ามีปลานิลอยู่ด้วย
มีปลานิลใช่ จะ work เปล่า เก็บไหมครับอันนี้
เอาไงดี เนาะ
ผมว่าปลานิลชัวร์เลยปลานิลกินเหยื่อหมด
ไปเริ่มคลองนู้นเลยดีกว่า ยาวไปเลยเนาะ
ครับ
ล่นไปสักหน่อยหนึ่ง
สรุปเก็บครับ ลงในบึงนี้เก็บครับ เพราะว่า น่าจะโดนปลานิลเล่นแน่นอน กี้ลงไปแป๊บเดียวปลานิลกินเลยครับ ย้ายครับ ลงไปลงในคลองครับ ขึ้นลงยากมาก เดี๋ยวตรงนู้นอีกครับ เดี๋ยวขยับรถไปเลย กินตามสูตรเลยครับ
ทีเดียว ลูกปลาปลาอะไรครับ
ทีเดียวเลย คันแรกเอาแล้วครับแต้มแรก เพิ่งลงเสร็จเลยใช่ไหมครับเนี่ย
หนึ่งนาทีให้หลัง
<laughs> กินตามตูดเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะช่อนฮะ
เฮ้ยทันครับ
ใหญ่ยังกินลึกเปล่า ฮึบอืม แต้มแรกมาแล้วครับ
โอ้สดๆเลยครับ
ก็ เวลาประมาณทุ่มสิบห้าครับ ก็ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวพักครับ พักกินข้าวก่อนสักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวไปยามกันครับ รอบแรก แต่ รอบเย็นได้มาตวงนะครับ ยังไม่ได้ยามเลยครับ ปักเสร็จกินตามตูดเลย เดี๋ยวไปเจอกันรอบยามเบ็ดครับ ยามค่ำคืนครับ
ประมาณครับคันแรก
กู้มา <laughs> เป็นสิบแล้วมั้งเนี่ย เพิ่งได้ตัวแรกครับ ยามค่ำคืน ครับ
ครับกู้กันนี้ครับ อยู่นะครับ คันนี้มาเย็นได้ไปตัวหนึ่งแล้ว จัดมาอีกหนึ่งครับ
เฮ้ยมันเหมือนโดน อะไรตอดอย่าง
ผ่านบง
เออเกล็ดมันหลุด เนี่ยเกล็ดมันหลุด
ตัวอะไรอันนี้ไปแล้ว
ปูเปล่า
น่าจะเป็นเต่าเพราะเคยเห็นเห็นเต่าอยู่
โอ้โอมีแล้ว มีแต้มครับ ไซส์ ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อย
ไปลงเลยพี่บีจับเลย
อืม
มีแต้มมีแต้มมีแต้มคุณบี
ไปลงลงเลย อ่าของนี้หมานอยู่ครับ ลุงขมวดนะ ขมวด
ใช้ประมาณนี้อีกแก
สายเดียวกัน มาแล้วมาแล้ว
กินกลืนอีกไหมกลืน
คืนนี้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม กลืนมั้ง
คืนแล้ว
อ่า
มาแล้วครับไอโล
เขียดใหญ่ได้ปลาใหญ่ครับ
ไอโลฮะ ไอโลมาแล้ว
ไซโล
ผมยาวแป๊บเลย
เขียดใหญ่ได้ปลาใหญ่ โอ้ตัวตัวนี้ใช้ได้เลย
เฮ้ยแต่เขียดไอ้นี่นะแต่เขียดหาย
โอ้ยกินกินบินเนี่ย มีบินด้วย
มันฮุบมันฮุบ
โอ้ มีแต้มแล้วครับ สายเดียวกันเลย ไม่โตเท่าไหร่ฮะ
ตัว
สาม
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่ามีมีตัว
สามขีด หมดครับ โอเค
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะสองสามโลเนี่ย
อืม
ไปต่อครับได้ได้แต้มครับไซส์ครึ่งโลหมานอยู่ครับ เฮ้ย
ตรงนี้ได้บ่อยมาก
ตรงนี้ได้ประจำฮะ
โอ้ยทำไมตรงนี้ไม่ให้หนูลงไปกู้
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว
พี่ผมเยอะอ่ะ
ได้อีกแล้วพี่อุ้ม
เกือบหลุดเหมือนกัน
อืม ผมกี่แต้มนะเดี๋ยวลองนับก่อนนะ
อันนี้หนูยังไม่ได้ลองกู้เลยสักตัวนะ
ให้กู้ไซโลไซโลให้กู้
เฮ้ยมันเล็กไปหน่อยนึง
ไอ้ ไม่ไม่ขนามืออุ่มหรอก ปรากฏว่าอุ่มทำหลุด ไปเลยครับ เดี๋ยวไปนับที่บ้านเนาะ
หมดยังเนี่ย ครับ
หลายตัวอยู่ครับ ประมาณสามโลแล้วเนี่ย ทั้งหมดอ่ะนะ
สี่โลแล้ว
เอาแค่ห้าโลเองเอ้ยเอาแค่สี่โลเอง
ไปต่อครับ มาอีกแต้มครับ แต้มครับ มาแต้มมาแต้ม โอ้ตัวนี้อ้วนหน่อยอ้วนไหม
อ้วนบับเลยหัวหลิมเลย
ไอ้สี่ขีดห้าขีดสี่ขีดนะเนี่ย
สี่ขีดได้เกือบครึ่งโล
ครึ่งโล
หัวหลิมเลย เหมือนโดนอะไรมาบ้างวะเนี่ย
อืม
เนาะ
อืม
ปากแปลกๆ
พวกเหยื่อปลอมอ่ะ ฮุบเหยื่อปลอมแล้วหลุดอะไรเงี้ย
อันนี้
อีกหนึ่งแต้มครับผมเอาสวิงไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวไปดูที่รถก่อนนะ
วางไว้ก่อน
<laughs> มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์ครึ่งโล
ครึ่งโลได้
ตัวนี้ค่อยยังชั่วหน่อย
นิ่งเลยอะ
ทิ้งเบ็ดไว้นานครับ
ชบงชบงวิ่ง
ปลาเลยปลากินเบ็ดก็เลยหมดแรงกัน
ชบงรีบวิ่งลงมาเขาเลยรีบวิ่งมา
อีกปะ โอเค
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะสองสามโลเนี่ย
อืม
ไปต่อครับ
ดึงอะไรแอบก่อนนะอย่าเพิ่งดึงมาทีเดียว
เอาละครับ
ดึงไม้มาด้วยเลย
เบ็ดชุดสุดท้ายครับพันอุ่มครับลงไปกู้เองครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หัก
เอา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 ไม้ไปก่อนเออเอาดึงปลาขึ้นมาค่อยๆอย่ากระตกนะค่อยๆค่อยๆตรงๆมา
ดึงตรงๆดึงตรงๆอย่างงัดขึ้น อ่าพันอุ่มกู้ครับได้มาแล้ว หนึ่งตัวครับ ฝีมือพันอุ่มฮะช็อตนี้ครับ
ตัวเล็กอ่ะ
แม่
นึกว่าตัวใหญ่
ดึงก็เหมือนตัวใหญ่เลย
แต่คันนั้นแน่เสียดาย
บทสิครับพันอุ่ม
เอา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  เฮ้ยกระสอบอ่ะ
มาครับยามเช้า แต้มแรกมาแล้ว พันหญ้าครับ ไปแกะมันครับ
อยู่อยู่
แต้มที่สองครับเบ็ดเนิบเนิบเบ็ด เฮ้ยปลานิล
ฮะ
ปลานิลผมเห็นแล้ว น่าจะเป็นปลานิลนั่นไงปลานิลใช่อ่ะวีเอาเลย
เก็บเลย โอ้
แต้มที่สองปลานิลครับ ปลานิลหนึ่งแต้มครับ
นิดใหญ่นิดใหญ่
นิลใหญ่ฮะ ทอดอร่อยเหลือเกินอย่างนี้
เราก็นึกว่า
ไปครับได้มาหนึ่งแต้มครับ
เกือบโล
ไหน มันเกือบเกือบโล น่าจะเป็นโลได้นะ แต้มที่สามครับเช้านี้ เบ็ดจะหมดแล้วครับเพิ่งจะได้ <laughs> เช้านี้ไม่ค่อยหมานครับ
นี่นี่คันหนึ่งในวง
โอเคเดี๋ยวผมลงไปปลด ไปต่อครับ จัดมาอีกแต้มครับไซส์ประมาณแปดขีด ถัดมาอีกสองคันนะ อีกหนึ่งแต้มครับประมาณสองขีดสามขีด รวมแล้วประมาณ ห้าโลครึ่ง ห้าโลครึ่ง ปลาช่อนสิบห้าปลานิลหนึ่ง ก็มีส่วนหนึ่งมีตายไปห้าตัวครับ ได้ไซโลมาประมาณสองตัว ครับ สวัสดีครับ